สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ โดยครูจะอ่านสองรอบนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านตามเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ราษฎร ราษฎร ศาสตร์ ศาสตร์ ศาสนา ศาสนา สตางค์ สตางค์ สนาม สนาม สบาย สบาย สมาธิ สมาธิ สร้าง สร้าง สามัคคี สามัคคี หนาว หนาว หมาก หมาก หมาย หมาย หลาน หลาน หลาย หลาย หวาน หวาน หาร หาร กิ่ง กิ่ง กิริยา กิริยา ขิง ขิง